ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วมื้อนี้ก็สิพามากินอีหยังแซ่บๆอีกตามเคยนะคะช่วงนี้สิเป็นคลิปกินหลายกว่าคลิปเว้านะคะหมู่เจ้า เพราะว่าหยังเพราะว่าอ่าข้อยก็อยากสิไปเฮ็ดอ่าคลิปเว้านะคะ โซนข้างนอกบ้าง แต่ว่าหากบ่ทันได้มีโอกาส อีกอย่างหนึ่งอากาศเนาะค่ะก็สิไป excuse กับอันอากาศก็บ่ได้เนาะค่ะหมู่เจ้าก็คือว่าล่ะ จับหยังก่อนได้มวยก็สิเฮ็ดตัวนั้นก่อนนะคะช่วงนี้เฮาก็มากินแซ่บๆนำกันดีกว่าบ่ต้องเว้าหลายยายห่างหมู่เจ้าข่อยน้ำลายเสาะแล้วนะคะมื้อนี้มาเบิ่งค่ะ ได้ตำมั่วขนมจีนนะคะตำซั่วขนมจีนใส่กับไอ้แตงกวาแล้วก็แครอทนะคะ แล้วก็ไข่ต้ม แถมข้าวมาอีกจานหนึ่งนะคะ กับยังกินที่เหลือเนาะไก่หมู่ว่านนะคะ ไก่ต้มน้ำปลานั่นเองเนาะค่ะมุยเฮ็ดหลายก็เลยย่างหลายในจักหน่อยเนาะค่ะ แต่ก็ไก่ต้มน้ำปลาแห้งเอาไว้ค้างคืนแห้งแซ่บเด้อหมู่เจ้า มา มากินนำกันแซ่บๆเลยจ้าแซมเปิลกันเลยนะคะ ขออนุญาตใส่มือเด้อหมู่เจ้าแซ่บบ่แซ่บก็อยู่นำกันใส่มือนี่ล่ะอืมคักขนาด ผู้ใดบ่มักก็ขอโทษขออภัยนะคะอืมฮ้อนฮ้อน <coughs> โทษที่เสียงก็แหบ เมื่อคืนนอนหน่อยนะคะเฮ็ดงานหลายเกินอืม อืม เวลาหูบหูบดีๆเด้อ แซ่บแซ่บ อืม เสือกับว่าเสือนะคะ มื้อนี้มีข้าวแก้เผ็ด มาเด้อถ้าผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำมื้อเจ้า คักขนาด อืม เกือบแล้ว <coughs> ซุมเจ้าอย่าเร่งหลาย บ่ได้กินก็ง่ายดอก <laughs> รู้นะว่าเร่งว่ามันสิติดตาเขาบ่น่ะอืม ไก่ แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม นายถั่วก่อนมาเจ้า อืม <coughs> อร่อยมาก แซ่บอีหลี แซ่บสาส่วงเลยมั้งเจ้า กินขนมจีนกับย่านมันดีตบตบเข้าตา แต่ขอโทษนะคะบ่ได้กินอีสานง่ายนะคะ เส้นขนมจีนจ๋าเบิ่งเบิ่งทำทาไว้แล้ว เหงื่อก็ออก ต้องขอโทษขออภัยพร้อมนะคะถ้าบ่สุภาพเนาะค่ะ ผู้ใดบอกว่ากินข้าวเนี่ยต้องกินให้มันสุภาพแม่นอยู่ค่ะแต่อันนี้กินโซ่ด้วยค่ะ อืม อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บอืม อืม แซ่บ แซ่บแห้งอีหลี กัดไข่อีกคน เอาจากคำกับพ่อนะคะ อือหือ เอาละมันเจ้าบาน อิ่มแล้ว ตอนนี้ บ่ได้ว่าสิเบิด เพราะเอาไปทิ่มนะมื้อเจ้า จักหน่อย คุณชายก็ย่างย้องย้องมากินกับขนมปัง เชื่อข่อยบ่ ข่อยบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างเพราะว่าเรามักจั่งซี้นะคะกินกับขนมปังแล้วก็แล้ว คลิปนี้มวยก็สิขอตัวไว้ซ้ำนี้เด้อจ้ะจังไหนถ้ามักถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำเด้อเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าแต่ก็ทิ้งทวนไว้การดูแลสุขภาพนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญ
อิหยังมันเกิดอิหยัง
ส่วนเกิดก็ฮู้จักกันอยู่แล้วนะคะออกข้างนอกแมสนะคะปิดให้เรียบร้อยนะคะบ่เขาบ่เฮาก็เอามาติดกันแน่นอนนะคะเอาจังใดก็ตามเนาะเบิ่งดูแลสุขภาพเจ้าของให้เป็นดีที่สุดแล้วก็คนรอบข้างเฮาพร้อมเนาะจ้ะเอาใจใส่กันและกันเนาะ เพื่อเอ่อ เพื่อนมนุษย์เรานั่นเองนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ขอตัวแล้วไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย